มาลุ้นเลยครับบัดเนี่ย มื้อนี้เราซ้ำหมายเก่าเป็นเหยื่ออ้อยคือเก่าล่ะครับเหยื่ออ้อยก็คือเป็นข้าวเปลือกเปล่าๆครับบ่ได้ผสมหยังเลย มาแล้วครับ ลุ้น เหยื่ออ้อยเป็นเหยื่อที่บ่มีกลิ่นนะครับเราเป็นข้าวเราวางไว้ซื่อๆเรา วางไว้แล้วเราก็ห่างกลับแล้วก็วางทับไว้ กับก็เป็นกับดักโมดิฟายสไตล์ลูกจ้างนี่แหละครับลุ้นนำกันไปครับ เบิ่งหนูกว่าสิเข้าเหยื่ออ้อยได้เนาะเพราะว่ามันเป็นเหยื่อที่บ่มีกลิ่นคือเหยื่อทั่วไปเนาะครับ ธรรมชาติของหนูก็คอยกินไปเรื่อยๆ ลุ้นนำกันไปครับ เก็บไปเรื่อยตอนนี้ ยังเก็บไปเรื่อยอยู่ บ่ได้ระแวงหยังเลย แซ่บหลายเขาไหม รุ่น ตื่นหยังล่ะ โอ้ย หันดากใส่เสย ทั้งพี่ ไปกินหยังบ่บัดนี้บ่สนใจเหยื่อเลย ทั้งพี่ รุ่น อ๋อ เห็นหยังอีกล่ะ โอ้ยเลยไปพุ่นเซยเลยบัดเนี่ย นี่เข้าอยู่พี่ ทางหลัง หันหน้ามาแล้วหันหน้ามาแล้ว อ้าว มันสิเฮ็ดจั่งใดครับรุ่นต่อไป ออกมาแล้วออกมาแล้ว มาแล้วเบิ่งครับรุ่นสังเกตดีๆกินเหยื่อแล้วกินเหยื่อแล้วเพลินแล้ว กำลังแซ่บ ระวังนะ สังเกตขา สังเกตขา สังเกตขาให้ดีครับ เรียบร้อยบ่ นั่น เรียบร้อย สังเกตขาเหยียบครับ อันนี้บ่ได้กินเหยื่อนะครับ นี่แหละ เอกลักษณ์ของกับโมดิฟายเนาะ เหยียบกระติดครับ
มันยามกับของเขาครับ เมื่อคืนเขาได้หนูท้องขาวไปตัวหนึ่งเด้ หนูท้องขาวอีกคือเก่า <laughs> เบิ่ง ครับ สองแต้มแล้วครับ หลังเดียวนี่แหละครับ